ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะมาพบกับแป้งใน Octodad ภาค 3 นะคะ วันนี้เนี่ย จากการที่เมียเราเนี่ยได้ ล่อลวงเรามาที่ห้างสรรพสินค้านะคะ วันนี้ ดูเหมือนว่า เขาจะให้เรามาซื้อของนะคะ อ่ะ โอเค จัดไปนะ คะ
Gervason's has revolutionized the modern shopping experience.
สวัสดีค่ะ
Everything here is automated and handled remotely.
ที่นี่ห้างสรรพสินค้าค่ะ <laughs> พูดทำไม โอเค อันดับแรกนะคะให้เราหา พิซซ่าแช่แข็งนะคะ ไหนดูซิ ดูเหมือนว่านะคะ เราจะไม่ สามารถเปิดตู้เย็น
Our freezer section is all frozen up.
ได้นะคะ
We're working on getting it fixed, but we're sure at least one freezer door is working.
โอเค เฮ้ย แว่น ตอนนี้นะคะ ดูห้างสรรพสินค้า
Why are all these freezers frozen?
ห้างสรรพสินค้านี่คลึกครื้นนะมี ยังไงดี หรือว่าเราจะเข้าไปจากตรงนี้ได้ไหม เอาเข้าไป กูจะเอาพิซซ่าเข้าไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ เพราะว่ามันไม่มีตู้ไหนเปิดเลยอ่ะ มันอาจจะเข้าจากตรงเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห พิซซ่า แช่แข็ง ขอตะเกียกตะกาย ดูเหมือนว่า อันนี้เป็นอุปสรรคของเรานะคะ ออกมาก่อน โอเค พิซซ่า เพื่อพิซซ่านะคะ ตอนนี้ ตะเกียกตะกายขึ้นไป เพื่อพิซซ่า โอเค แค่นั้น และแล้วนะคะ เราก็ได้พิซซ่าแช่แข็งมาแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนี่จะไม่ธรรมดาเลย โอเค ไหนดูซิ ตอนนี้นะคะ เราตามหา ลูกเมียของเราก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนนะ
See, when the red light's on, the speaker is off. That means it's safe for me to talk about how we get our meat from...
เอ้า คุณอยู่นี่เองเหรอ
What?
คุณกำลังทำอะไรอ่ะ
Oh, geez. What I was saying was it's safe to talk about how we get our meat from
ให้ผมหา นมให้เหรอ คุณช่วยหานมให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
nowhere.
พอดีนมฉันหายอะค่ะ
Gervason's.
ผมเห็นละ สีเหลืองๆนั่นใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผมต้องค่อยๆตะเกียกตะกาย
This milk says it's packed with vitamin
ที่รักคะ
G.
ช่วยเอานมมาให้ฉันหน่อยนะคะ ช่วงนี้นมฉันบูดค่ะ นิ่งนอง <laughs> และแล้วนะ เราก็ได้นมช็อกโกแลตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเหมือนคืนนี้เมียเราก็เป็นปลื้มนะคะ โอ้โห มีไมค์คราฟด้วยนะคะ ที่รักจ๊ะผมว่าผมขอซื้อกลับบ้านได้ไหม เอาอันนึงนะ อุ๊ย โอ้ย คือเราชนแบบพวกคนไม่ได้นะ มันจะทำให้แบบ เจ๊เอาไหม
Do you work here? Oh, <laughs> I'm sorry.
โอเค ช่างมัน
Does
ต่อ ไปนะคะ ดูเหมือนจะให้ไปหา
anyone work here? The last Sports Johnson cereal.
ซีเรียลนะของทอมมี่ซึ่งเหลือ
I hope nobody steals it while I look over here.
อยู่ 1 อันเท่านั้น ทำไงดี ทำไมคุณมองผมทำไม ซีเรียลมันเหลืออันเดียวอะ สงสัยนะคะว่าเราจะต้องขโมยละ ปลอมตัวนะคะตอนนี้ ผมปลอมตัวได้ไหมเนี่ย ผมอยากใส่อะ ครับ ตอนนี้ ไม่มีใครรู้
I drink so much milk, I think I'm
ก็ยังจะขับมา ชนเราอีกนะ
utterly in love.
ตะดันตะดัน มองอะไรผมแค่จะมาซื้อซีเรียล ชิบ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  สวัสดีครับ คุณผู้หญิง คุณไม่ต้องมอง ผมได้ไหมครับ
What are you doing?
ผมแค่จะมาเอาซีเรียล
Give that back, thief!
โอเค โอเค
Give that back, thief!
ซีเรียลที่เราต้องการอยู่ไหน ไม่ใช่นี้ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เหมือนเขากำลังแบบจดจ้องเราอยู่นะคะ เราต้องรีบขโมยซีเรียลแล้วก็หนีไปนะคะ โอเค หยิบมาเลย
Give that back, thief!
ทำไมหยิบยากจัง ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ชั่วโมงนี้นะคะ เป็นการขโมยของในห้างสรรพสินค้านะคะ อาจจะมีการฆ่ากันตายแบบ ไม่ ฉันต้องการมัน
Sugary cereal fix!
ไม่สนใจนะ
Destroy. Destroy.
ตอนนี้เราต้องหาส้มน้ำส้มนะ
Hear that? Abazor action figures are back in stock by popular demand.
คะ เฟอริด้า น้ำส้มแท้ 100% นะคะ โอ เค
I was picking up soda for the big game, maybe for a big party?
อยู่สักข้างบนใช่
Only Gervason's has a Soda City big enough to handle all your biggest events.
เมียจ๋า ผมจะไปเอาน้ำส้ม ให้คุณเอง เก่งเก่ง
Our deli offers a variety of creatures that can be fried, barbecued, roasted, and toasted.
ดุด ชรึบ น้ำส้ม และแล้ว นะเราก็ได้น้ำส้มมาเรียบร้อยแล้ว
Stop on by.
โอเค โอ้โห โอ้โห ผมรู้สึกเมาน้ำส้มเหลือเกิน ที่รัก ตอนนี้คุณอยากได้อะไรอีก ทำไมคุณไม่เดินออกจากตรงนี้แล้วไปหยิบส้ม แอปเปิลที่คุณอยากได้ล่ะ มาผมจะค่อยๆตะเกียกตะกายไป ตอนนี้นะคะ เราเป็นนักสืบนะ เจมส์บอนด์ 008
We here at Gervason's promote family values by offering great values to great families.
แอปเปิล อยู่ไหน <laughs> โอ้ย เจอแล้วนะคะ แอปเปิล แอปเปิลเหลือง อยู่ในกลุ่มแอปเปิลแดง อ้อย อ๋อ ห้ามทำแอปเปิลตกนะ ได้มาแล้วนะ ตอนนี้ แอปเปิลสีเหลืองอยู่ในกำมือเราแล้ว แอปเปิลเหลืองเราเลือกนายแล้ว นะ
Hey, but get away from...
โอ้โห ทำลายข้าวของนะ ตอนนี้ ว่าไงลุงแว่น ไอ้แว่น นายมาซื้ออะไร นายมาซื้ออะไร
Oh, hi there.
เราสามารถขัดขวางอันนี้ได้นะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราขอไปเล่นอะไรนิดหน่อยนะ อันนี้น่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนหรือว่ายังไงสักอย่าง โอเค ตอนนี้นะคะ เขาให้เราไปเอาซูชินะคะ Get a sushi ดูเหมือนซูชิจะอยู่ในห้องเนื้อนะคะ ผมต้องการซูชิ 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 พูดซูชิทั้ง3รอบ <laughs> โอเค ชั่วโมงนี้นะคะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการขโมยของ ตึง โอ้ my god ฉันจับแกได้แล้ว ตอนนี้เราต้องหนีนะ เอ้ย อย่าตามมา อย่าตามมา โอ้ย โอ้โหย มีการปาเนื้อนะ โอ้โหย นี่มันอะไร นี่มันโปรตีนหรือไง อือหือ อย่าตามมา อย่าตามมา อย่ายุ่งกับผม และแล้วนะ เราก็รอดเงื้อมือของ ยอดกู <laughs> เย้ มีความสุข เอากระโดดโลดเต้น
We were getting worried.
ที่รักคุณไปทำอะไรมาเนี่ยคะทุก ทำให้ฉันห่วงนะ
Always up to something odd. What were you doing back there?
เร็วๆ สิ คุณรีบไปจ่ายตังค์ที่ช่องเก็บเงินเดี๋ยวนี้เลยนะ
Well, an answer would be appreciated.
จะรีบไปไหนล่ะเนี่ย โอเค โอเค
Is that it?
ก็สนุกสนานกันเหลือเกินมาเล่น ไข่พะโลโป ถ้วยบะหมี่โป ร้องไงอ่ะ กินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินปะปะโป ทอมมี่ลูกเล่นอะไรนะขอพ่อเล่นด้วยได้ไหม อะเยิบเยิบอะเยิบเยิบเยิบอะเยิบเยิบกูร็อกกูร็อกกูร็อกตึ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 กกูร็อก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  ตอนนี้นะคะ เมียเริ่มโมโหแล้วนะคะ โอเค โอเค
Please scan an item.
แคชเชียร์ก็ไม่อยู่นะคะ แล้วเราทำยังไงอะ ทำยังไงดี อ๋อ เอาไปติด เกมมันสร้างสรรค์ว่ะ มา ที่รักจ๊ะ
Now!
และแล้วนะคะ เราก็
All right, now that we've got our groceries, it's time to head to the aquarium.
ผ่านการช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว โอเคจ้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาอควาเรียมเรียบร้อย ก็ไหนคุณบอกว่า จะไม่ไปอควา เรียมไง
Well, that makes two of us.
ไม่รู้ล่ะ
To the car, kids.
คุณมีแค่ 2ทางเลือก คือคุณจะขึ้นรถไปกับ
Yay!
ฉัน
I want to see a snugglefish.
ไป
I want to climb something condemned.
เด็กๆขึ้นรถ
Honey, it's really simple.
หรืออีกทางเลือก หนึ่งก็คือ
You can come to the aquarium with your family, or you can walk home alone.
คุณก็ต้องเดินกลับบ้าน โถ
Come on, Dad!
ที่รัก
What are you waiting for?
มาแล้วครับพ่อ ได้เวลาแล้วนะครับ และแล้วนะคะ เราก็โดนคุมถุงชนนะ โดยการไปอควาเรียมนั่นเอง โอเคนะคะ ยังไงก็จบ part3 แล้วนะ เจอกัน part4 นะ บ๊ายบาย